สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาที่ไหนน้องฟิง
อยู่บ้านอะไรนะห้วยแก้วล่าง
ใช่ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่ยุทธกับพี่มดพาไปล่อนในป่านะ
ใช่ไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์กันสองคน
อืม
พี่มดก็
ไปหาปลา
นาน แล้วก็ไปหาอะไรกินด้วยนะทำกินแบบหาของป่า น้องฟิงก็ยังไม่เคยเห็น อาจจะเคยเห็นโอ้ยแค่จักจั่นแค่อะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นบ้างนะที่น้องฟิงอาจจะได้กินนะครับ เป็นอาหารจากธรรมชาตินะ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของ
อืม
สิ่งเจือปนแล้วก็ที่สำคัญเลยไหมคือมันเป็นวิธีของเขาที่เขาหากินกันปกติแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยลูกนะพวกแมลงพวกป่ลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูต้องไปดูนะลูกหนูก็ไม่เคยเห็นนะ
ใช อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊แซ
ดูทาง
บมาแล้ว สุดนะ ต้องค่อยๆหน่อยเราสองคนคนเดียวมันสบายอยู่
<laughs> ดูหนักใช่ไหม
เอ้ยมันรถตรงนี้มันต้องขี่คนละคันไงลูกมันจะมัน หนูก็ต้องหัดให้เป็นอ่ะหนูเก่ง เดี๋ยวแป๊บจะเอาเลย พระเอกห้วยแก้วล่าง
พันยุทธพันยุทธ
ผ่านยศ
ตัวก็มาแน่นะ
อันนี้คือแม่น้ำอะไรน้องยศ
ห้วยแก้วเนี่ยนะครับ
ห้วยแก้วนะที่ไหลไปตรงน้ำตก
ใช่ครับใช่
อ๋อไหลตรงน้ำตกนะ
เพื่อทำฝันให้กลายเป็นจริง
น้ำตกอยู่ข้างล่างเลยครับ
เราจะมาเอาปลากัน เราใช้ชีวิตในป่าอีกแล้ว
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหน
แล้วตกลงไปที่ไหนส่วนของยุทธใช่ปะ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรานั้นเหนื่อย
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปรอแป๊บนะ
มากมายเพียงใด
ครับ
มีเพียงแค่ตัวเราที่พร้อมเดินข้ามและผ่านฝ่าไปตราบใดที่หายใจฉันพร้อมจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงด้วย
ไปน้องฟิง ไปกันต่อ
ไปทางยาวไกลมันอาจจะดูเหมือนว่ามันไกลตาเวียดนามและลาวหรือแม้แต่กัมพูชา ฉันพร้อมจะนำพาให้ตัวฉันได้พบกับความสุข
นี่ครับกำลังเดินทางกันมาครับ
ไปค่ะ
ไปเลยข้ามน้ำ
เรากำลังจะข้ามอีก ห้วยหนึ่ง
เดี๋ยวเจ๊บอกว่าอะไรหาจุดก่อนโอ้นุกดูนกเยี่ยว
ไหน
น่ะน่ะน่ะ เนาะ
อ๋อ
มันเยี่ยวปะ ตัวเบลเลอร์เลยมากินปลาปะ
มองไม่ทันเลย
ไปแล้ว คนหน้าตาดีข้ามน้ำไง
รถ ไปไหนล่ะ
เสียงนายุทธไปขี้นะมั้งเนี่ย
ที่นั่นแน่เลย
ตาต้าทำห้องน้ำไหมลูกมีห้องน้ำ งบประมาณบานปลาย
น้องมะละกอน่ารักมากเลย
เอ้ยได้กับข้าวแล้วน้องพิง
มะละกอ
มันเป็นลูกกลม
นี่แหละ คนบ้ากามจะปลูกมะกอเป็นแบบนี้ลูก
ไหน
<laughs> กลมผิดปกติ <laughs> หมายถึงว่ายุทธเอาเปล่าผู้เล่น
แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นอะไรจะกินก็จะปลูกก็จะเป็นยังไง
เออน่ะไม่มีอะไรอย่างนี้ถูกแล้วลูกมันได้ดูลูกดกไง เนี่ย
มีคนเด็กไปหลายดกแล้วเนี่ยเออหลายดกว่ะหลายลูกแล้ว
ทรงลูกดก เออ เอาลูก
ๆมีคนเก็บแล้ว
เอออร่อยลูก เชื่อนะต้าข้างล่างเล่นน้ำได้ ลงล่างปะ เออ
ร้อนเนาะ
เออ นี่ ฮาเลมพี่เขา
อืม
ห้องนอนนางเอกนาต้า
ต้องน้องนางเอกคนไหน
<laughs> น้องเอ๋ยนะแสงดาว อู น้องเมยจีจี้หมดยัง
ยัง
เมยนี่มาบ่อยที่สุดน้องมดน้องมดอ้วกแตกอยู่ข้างบนนู้นลูก <laughs> เออประมาณนั้นแหละ
เฮ้ยเผาหนุ่มเผาน้องไม่ดีนะ
เออไม่ได้เผา
โอ้โห
ทำอะไรมาเนี่ย
ก็ว่าทำไมที่ลงมา
อ๋อ ขึ้นไปทำอะไรนะ หนูขึ้นไปข้างบนไม่ดูวิวไหม หน้าที่นอนพี่มดเขาตอนที่กินข้าวนาต้า
ไม่กล้าขึ้นไปหรอก วิวช่วงนี้ไม่สวยหรอก
แต่ว่าเหนื่อยนะลูกขึ้นเดินขึ้นเขาสูงนะเห็นเงี้ยสูง
ไปเลยไปเลยห้วยดีกว่าร้อน
ไป ร้อนอ่ะ มันไม่มีร่มเลยอ่ะ
รองเท้าน้องเอ๋ย
ไอ้เอ้ยมันลืมรองเท้าเหรอ
ก็แกทิ้งไว้วันนั้นไง
อ๋อเหรอ มันขาดอะยุด
มันไม่ได้ขาดมันดำแล้วน้องเอ๋ยนะ
เอ้ยมันทิ้งกันเป็นที่ระลึกเนี่ย รองเท้าน้องเอ๋ยเนี่ย รองเท้าสาวเราเนี่ยยุดมันทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันมาจะต่างหน้าว่าเออเคยมาที่นี่ไง
อืม แห้งแล้งมากครับช่วงนี้ก็
น้องอูมานี่คิดเห็นต้นหน่อแล้วคิดถึงน้องอูเลย
เออใช่ พอคุยก็เยอะอยู่
เดี๋ยวโอ้ยนี่ไงผักเสี้ยว
ปลาจะมีไหมเนี่ย ไหน
ไหน
นี่ไง นี่ไง เห็นไหมผักเสี้ยว เอาไปกิน
อ๋อ ตอนนี้นะ
เสี้ยวกับเสี้ยว คืออะไร
มันแห้งแล้งอย่างนาน นาน
อะไรอ่ะ
คนกินจักจั่นสดๆนาน
อ๋อ มันกินได้เหรอสด
หนูจับยางกินดิ กินได้นะต้ากินประจำเลยลูกให้
ๆกินสดๆอะนะ
พี่มดกินก่อน
ไอพี่มันกิน
อะไรอ่ะ
คนเมืองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวหนูต้องไปฝากแม่นะที่นี่เขาเอามาขายอยู่
โอ้มันมีหน่ออยู่นะเนี่ย
ใน ตลาดอะซื้อไปฝากคุณแม่คุณพ่อมันคืออาหารของคนที่นี่นะ
แต่มันไม่รู้อ่ะ
ใช่หนูเข้าใจนะหนูเข้าใจ
โอ้ย
แต่หนูจะปล่อย
ใช่ มันเป็นแค่ความรู้สึกของเราไงว่าแบบ
คนในเมืองอาจจะไม่นั่นไง เดี๋ยวมันก็วงจรชีวิตเดี๋ยวมันตายแล้วลูกไม่กี่วันมันก็ตายมันไข่มันก็ตายปล่อยไหม
อืม อืม อุ๊ย
แต่มันเกาะหนูแล้ว เดี๋ยวมันก็จะตายแล้ว
มีหน่อ นิดเดียวเอง
ไหน
ไม่เห็นแล้วเนี่ย
น้องฟิงค์หนูเคยกินหน่อไหม
หน่อไม้
ไม่รู้จักหน่อไม้เนี่ยพี่อูมานี่คือไม่รอด มันหักหมดแน่นอน
ใช่ถ้าน้องอูมานะ แค่นี้ก็ไม่รอด
แค่นี้ก็ไม่รอดไม่มีกินระวังไม้แทงขานะ
ถ้าน้องอูได้ดูคลิปนี้
ลิซ่าอ้าว กะละมังล้างชามพี่นี่ว่าใครลืมไหมเนี่ย
อะไร
เนี่ยกะละมังล้างชามพี่อ่ะ พี่จำได้เลยเนี่ย
ไหน โอ้ยหนอไม่ไปเก็บให้เขา
ของพี่ดิเนี่ย ไออูมันซื้อมาเนี่ย
เหรอ
เออ ใช่ดิ
อุ้ยมีลูกออสด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ไหม นี่อ๋อก็มาช้อนปลา
เอามาจับปลา
นี่ยายก็
เออ มาวางเป็ดลูก
ใช่เหรอ
เออใช่ดิ
น้องพิง
น้องเฟงลูกพี่มดเขาทำเสียงอ่อนเสียงหวาน
มาจับลูกออสด้วยกันไหม
แบมือโชว์
ลูกออสเหรอ
ใช
มันไปจับไปลูก่อ่ะมือเปล่า
เดี๋ยว
พี่เอาที่ช้อนมาอยู่
เอาสวิงมาอยู่ใช่ไหมโอ้ยนี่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 
นี่เนี่ยนะที่ขาที่ตีนที่ตีน ที่ตีนเข้าใต้รองเท้าแล้วนั่นเหยียบแล้วนั่น
เดี๋ยวไปเลย
อุ้ย
หนู เอาเนี่ยช้อนไปมันเข้าละอ่ะ
บุกเขาเหรอ บุกเขาแว่
เขาเลย นี่ปลามาอยู่นี่มันแหละปลากั้งปลาเกิ้งเบ็ดเบิดวางได้กินไหมเนาะตรงนู้นเป็นแอ่งน้ำ
น้ำแห้ง
น้ำหน่อย น้ำแห้งปกติน้ำเยอะกว่านี้ลูก อ้าวเดี๋ยวให้สาวเขาหาของกินก่อนนะครับทุกคน อยู่จะมนี่ไม่อดตายอย่าอดอยาก เนี่ย
แห่
อะไร อะไร
อะไรอ่ะ กุ้งเหรอ
ไหน หนู
ยายมันเดี๋ยวมันกระดิ่งนะอย่าใส่ในนั้นนะ
มันดีเลยนะเออหนูต้องใส่ถุงเออ
ไม่มีถุงอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้สาวๆหากับข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เป็นด้วยนี่ มา เมาดิ อะไร
กุ้ง
กุ้งเยอะอ๋อกุ้งเต้นมาแล้วลูก โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
พี่บ้านหนูไม่ทำหรอกนะกูเต้นตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้ยตัวใหญ่ลูกตัวนี้ตัวใหญ่นานเดี๋ยวหาถุงก่อน
ฮะ
ให้เขาทำคนเดียวเลย
เอานี้ดูแค่นี้แบบนี้เออแล้วก็เอาไม้ออก
อ้าว เออ นั่นแหละ กวาดเลย
แล้วก็กวาดขึ้นไปเลยไปเลย
ทางข้างบนเออไม่หนูเอาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูช้อนติดพื้นดิเออ
เขาติดพื้นไว้แล้วก็เอาปากด้วยเอามือปากด้วย
แล้วเอามือปัด
เนี่ย
เออ
อืม
ดึงขึ้นมาเลย
ก็มาแน่นะ
ได้แล้วเหรอ
เอาเทเอามาดูนี่
ได้อะไรนะ
นี่ได้ดิเดี๋ยวไปประกาศ
ได้อะไร
ได้ประกาศตัวเล็ก
ปลากั้งเหรอโอ้โหลูกเก่งมากได้ปลากั้งด้วย
ไม่มีใครรู้หรอ
นี่เห็นปะ
ไหนปลากั้ง
กว่าเราเดินทาง
นี่ไงบ้านเราไม่มี
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราต้องเดินทางไกล
ให้น้องพิงเอาน้องพิงจับดู
โอ้โห
เพียงใด
มันก็ยังมีอะไร
มันคล้ายๆปลาช่อนแต่มันเป็นปลากั้งอ่ะลูก
เป็นข้าม ป่าบาง
อ๋อโอ้
แบมือโอ้ย
ตราบใดที่หายใจฉันพร้อมจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงเมื่อไหร่ไม่รู้
เห็นไหมเก่งด้วยได้ปลาพี่มันยังไม่ได้เลยเนี่ย
ที่ฉันจะหยุดความฝันฉันนี้ไว้หนทาง
นี่ปลาก้าตัวน้อยแล้วก็
อ
อีกยาวไกลแม้
หอย
ืม
อาจจะดูเหมือนว่ามัน
หอยไม่เอา
เอาไหมอันนี้
ไกลแต่ เวียดนาม
ปล่อย
ตัวน้อยเอาไหม
และลาวหรือแม้แต่
มันไปมะ
ยุดเอาไหม
กัมพูชา ฉันพร้อมจะ
ตัวเล็กไป
ปล่อย
นำพา
ปล่อยให้
ไปเลย
ให้ตัวฉันได้พบกับความสุข
มันโตก่อนลูก เอาลงคตมันยังอยู่อีกไกลนี่ลูกออส
พอละ
ใช่มันน้องพิงไหน เย้ จับได้เลยเหรอ
ทำไมทำเสีย
กั้นใจเขากั้นใจเขากั้นใจ
ฮึบ
แล้วก็
เบิร์ด
สะบัดออก ลองทำสิสะบัดออก
ใช้สะบัดออก สะบัดออกสะบัดออก
สะบัดออก
เออ
เออ แบบนี้
นั่นแหละ
แล้วไปเกีย แล้วไปเกีย
มาสวัสดีครับ
อ๋อ
อือฮึ
แปลด้วยมดแปลด้วย
ไปซื้อของมา
อ๋อ เป็นคนอะไรอ่ะ
เรียนเนี่ย
อ๋อ
อะไรเรียนเหรอ อ้าวทำไมพูดภาษากะเหรี่ยงเขาได้
อยู่ใกล้กัน
มันได้ธรรมดา
อะไร
มดนี่ตัวอะไรตัวมิ้นเนี่ยตัวอะไรนะ
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้มันตองขี้หรือเปล่า
น้องฟิง ขี้เลยว่ามันตอมน้ำหวาน
พี่แน่มาขี้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
น่านเอาอีกแล้วไงน้องฟิงจับเลยลูกอันนี้ไปต่อยใช่ไหม
โอ้ยให้มันน้องพี่จับไปเรียกไปเถอะพี่นี่งงนี่นะ
อืมเหมือนรู้เลย
ไม่ มันตัวมิ้นไม่มันไม่นั่นหรอก
เฮ้ย
นั่น คนดูตกใจเนี่ย
พี่มันตองขี้อยู่
ขี้อะไรอ่ะ
ให้พี่แน่จับคนเดียวก็พอแล้วพี่มันตองขี้อ่ะ
ยุดชอบกินไม่ใช่หรอ
ฮะ
มันไปกินน้ำหวานมากเนี่ยดูดิมันกินตามพื้นเนี่ยมันคล้ายๆดินโป่งเค็มอ่ะ ไป กราบ
เห็นว่าใหญ่ โอ้ยนี่มันเป็นฝักไง
อ๋อนี่คือมันมีเม็ดข้างในใช่ป่ะ
ใช่
ลอยรถไปก่อนได้กินฝุ่นไหนลูกกินได้หนูกินดิ
นี่ มันต้องเอาไปคั่วก่อนก็ได้กินดิบๆก็ได้
เราต้องไปคั่วก่อนหรือเปล่า
ไหนดูลูกอ่ะนายคว้างดูดิกินได้ปะเนี่ย
กินได้
แข็ง
ในครัวก่อน
มันแข็ง
เออแข็งอะ
นี่มันแตกแล้ว
แตกแล้วพอแตกนี่เจมอน
มัน
หัวเราะอ้าวเลยมันแตกแล้ว
มันอ้าออกแล้วเนี่ย
นั่นอีกคำหนึ่งแล้วนี่ทะลึ่งจัดเลยดูทั้งแตก
อะไรก็มันแตกแล้วมันอ้าออกเนี่ยเฮีย
อืม
พี่แหละคิดอะไรเนี่ย
โอ้มีแต่คนจิตใจอ่ะคิดไม่ดีเท่านั้นแหละ
ว่าพี่ยุทธได้ยังไง พี่ยุทธเคยเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกนะ ขึ้นมา
เวลา
นี่ขี้มือนะมั่นใจว่ามือใช้มือไหนใช้มือขวาด้วยนะ ไม่มั่นใจยุทธเลยอะต้องล้าง10 กว่ารอบเนี่ย
อะไร
ยุทธไปเก็บไอ้เม็ดอันนี้พี่มันบอกลองชิมดู
เก็บ
เล็บดำกว่าวะ นี่ไปคั่วหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ไปคั่วสิ
มันเป็นอาหารนะครับผมชิมก่อน
มันเป็นของกินเล่น
ฟันน่าทางจะหักว่ะ น้องฟิกมันเหมือนเมล็ดแตงโม
แกะ เนี่ยพี่แน่ไม่เชื่อเนี่ย
แต่มัน
ถ้าเวลาเราทำอย่างเงี้ยพวกมันจะอ้าออกแล้วมันก็แตกปั๊บ
แตกปั๊บเลยนะ มันเหมือนเม็ดแตงโมเม็ดแตงโมครับที่ว่าโอ้
อร่อยกว่าโอ้
โหแรงมากยิ่งกว่าขีปนาวุธ
เห็นไหมมันแตกแล้วมันอ้าออกอย่างเงี้ย
รัสเซีย ป๊อโถแรงโคตรๆเลยอะ
มันแรงดีไหม
ไม่
ต้องดูไกลๆแบบ slow motion เลยนะมีอีกไหมขออีกสักอันหนึ่งได้ไหม
มันหาสิ
เดี๋ยวเอาไปเจโมเขาทำแตกให้ดูครับเจโมชอบทำแตก โอ้แรงมากเลยทุกคน
มันที่มันเป็นฝักเป็นฝักอ่ะ นี่นี่นี่อันนี้นี่
มาดูดาต้าดูไกลๆมา
อันนี้ไม่รู้มันจะอ้าไหม
จะ อะไรเมื่อกี้อันนี้คือยังไม่ confirm นะทุกคน โอ้โห ของจริงอ่ะ
นี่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 
อ๋อมันร่วง
เยอะมากเลย
ของจริงของจริงทุกคนของจริง ปั๊บแสดงว่ามันหล่นลงพื้นปั๊บ มันก็ทอพื้นมันก็แตกโบ๊ะเลยใช่ไหมที่มันแตกอ๋อที่มันไม่แตกก็คือมีอยู่
มันก็ แตกโป๊ะแต่ถ้า มันไปกระแทกมันไม่ดีก็มันก็ไม่แตก
อ๋อ
แต่ถ้ามันกระแทกดินแบบมันรุนแรงหน่อยมันก็แตก
อ๋อเข้าใจ สุดยอดเลย ถือว่าได้เรียนรู้วิชาจากพี่มดและน้องฟิงเนาะ
นี่
ไหนลูก
เนี่ยเมื่อตอนเด็กๆอ่ะพี่เก็บไปขายอ่ะ กว่ามันจะได้ลิตรหนึ่งอ่ะรู้ไหมลิตรเท่าไหร่
เท่าไหร่
พี่มดเขา
50 บาท
ลิตรละ 50 โอ้
นิดนึงอ่ะหนูให้กระป๋องใหญ่ๆป่ะล่ะแล้วก็จะเต็มแล้วเนี่ย
นี่แหละ
เก็บ3-4 วันอาทิตย์หนึ่งอ่ะกว่าจะได้ลิตรหนึ่ง
เขาลำบากกับบอกพี่มดนี่เขาน่ารักนี่แหละใครได้ไปเป็นภรรยานี่คือถือว่าโชคดีแต่ว่า
โชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้นะคะ
เป็นแม่สีเรือน
โชคดีที่ทำกับข้าวเป็นแต่โชคร้ายที่กินเบียร์เก่งกว่าทำกับข้าวค่าใช้จ่ายไม่คุ้มทุนกันเพราะแล้วหักลบคูณหารให้มันอยู่แค่ดีแล้ว
พี่อย่าเผานุ่นเผาน้องอย่างนั้นมันไม่ดีนะ นิสัยไม่ดีอ่ะเหมือนจะขายนะแต่ว่า
ขายไง <laughs> ขายไม่ออก
ขายไม่ออกก็เลยอยู่ไว้ทุกวันเนี่ย ดูทีมงานพี่อันแน่แต่ละคนที่ขายไม่ออกเพราะปากพี่อันแน่
ขายออก ขายออกสิ
ใช่ไหมยุทธ
เราต้องเล่นตัวรุ่นพวกเราลีลาเยอะใช่ไหม เราจะไป
ลีลาอะไรเยอะ
ทำแบบว่าใจอ่อนใจอะไรไม่ได้เราต้องใจแข็ง เปลี่ยนชื่อนะทีมงานใจแข็ง งาน
คอแข็งอย่างเดียวอ่ะ
ตับก็แข็ง
ใช่ไหม คอแข็งอย่างเดียวอ่ะทุกวันนี้เพื่อนแน่จะลนแดนตายแล้วเนี่ยเพราะไม่ได้กิน
เมื่อวานไปกินเหล้าวันเดียวโอ้โหมึนปวดหัวลุกไม่ขึ้นน้องพิงไปซื้อให้นาต้าหน่อย
แรงมากขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> นั่นแหละ
ให้น้องฟิวไปซื้อเหรอไม่ใส่ไม่ดีใช้ดี
ไม่ซื้อน้องพิงเขาไม่รู้เรื่องหรอกต้องยุดนี่แหละตัวดี ดูเจมดจะทำแตกโอ้โหแน่นอนอ่ะ
ไปไหนหรอ อีกอันอีกฝั่งหนึ่งไปไหน
ขีปนาวุธนี่คือแรงมากเลย
อีกฝั่งหนึ่งไปไหน
เนี่ยอะไรมันเนี่ย
ไม่มี มันไปไหนแล้วอ่ะมันแตกแต่มันไม่เพียนแน่ก็ไม่ช่วยดูเลย
จัดเลย ดูเลยมันเร็วจัดตาคนแก่มองทันที่ไหนอ่ะ
ตาป้าปัวหมดแล้ว
อืม
แต่มันก็สนุกดีนะ
อืม
เวลาทำให้แบบมันอุ้ยได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ไปคั่วไปคั่ว มันจะหอมมากเลย
ก็เดี๋ยว กลับบ้านยุทธไปกินข้าวหนูหิวข้าวยัง จะไปกินกับข้าวพี่ยุทธเขาพี่ก็เป็นมินิมาร์ทย่อยๆในหมู่บ้านห้วยแก้วล่างแล้วเขาจะเป็นคนรวยแล้วลูก แต่ตังค์ไม่เคยพอใช้สักทีอ่ะน้องตาจะบอกให้ฟัง
เขานั่นไงนั่นไงเหมือนแบบว่าเหมือนจะให้น้องนุ่นแบบเป็น มีปรับ
ก็
ปรับไฟฟ้า
ยุทธก็พูดกับพี่เป็นคนดี 99.99 พอใช่ไหมพูดทีเดียวพี่ไม่เชื่อเลยแม้แต่นิดเดียว <laughs> ยุทธเป็นคนจิตใจดีไม่ยอมมีแฟนที่ไหนได้เขาไม่เอาลูกใช่ไหมบอกอย่างนี้น่ะ
ไม่เอาที่ไหนไม่มีใครเอา
น่ะ ยุทธบอกว่ายุทธเป็นคนเก็บตังค์ให้ครอบครัวเมื่อคืนพ่อบอกว่าไงรู้ป่ะ ว่ามาขอตังค์ทุกสิ้นเดือนเลย <laughs> พ่อพูดจริงพูดเล่นยุทธ
ไม่รู้ของเวลาเขามา
นั่นเอาอีกแล้ว เดี๋ยวว่าจะเข่าเลยเราก็เมา <laughs> เพราะฉะนั้นไม่เชื่อใครได้เชื่อใครไม่ได้สักคนทุกคนรวมทั้งเจมดด้วยนะ
เมาทุกวันอ่ะ
เอาเดี๋ยวไปบ้านยุทธไปกินข้าวกันให้เนาะให้ ยุทธกับน้องมดทำกับข้าวให้น้องฟิงกินนะครับ
พี่แน่เอาไหม
เอาเลย เอาไปเผื่อก็ได้เดี๋ยวไปฝาก
เดี๋ยวเขาไปหา
ถุงเท่าไหร่
มีอะไร20พี่แน่
เอาหมดเลยเหมา
เมาอ่ะ
ทำน้ำพริก
รอยุดนี่ไม่ได้กินสักทีอ่ะ
ยุทธเป็นขี้เกียจเลย
ยุด
มันเมาค้าง
คออ่อนเมีย
อะไรนะ มดพูดว่าอะไรนะ
รอกินข้าว
กินข้าวดิเขาตำกับข้าวรอยุทธเนี่ย
โมสุภานะ
ปลาปลากูดน้ำพริกนี่อะไรยุทธเนี่ย
ร้านไข่ปลาคาเวียร์ครับ
ไข่ปลา
เคยปลาเขาเอง
มีด้วยนะ
ชิว
ครับ
อะไร
โอ้โห ตาเหรอ
อุ้ย
โอ้ย ไม่ตายพี่ทำกับแกล้งมัน
นี่ประมาณอะไร
ไม่ทำใช่ไหม ไม่ทำอะไรเดี๋ยวใคร ไข่เจียวแหนม ท่านประธานรับประทานหรือไม่ได้ท่านประธานนะ
อ๋อ มีเขียน
ไม่แน่นอนนี่แหนมเป็นหรือยังนะแหนมเป็นหรือว่าแหนมยังไม่เป็น
แหนมตาย
ยังไม่ดิบ
ไม่คิดว่าจะมีทุนลงทุนซื้อของเยอะขนาดนี้ พี่มันทำกินข้าวมายัง
ไม่ได้กินข้าวกินแล้ว
ตอบไม่ตรงประเด็นใช่ป่ะ
ใช่ อุ้ย
ที่มันตำน้ำพริกนะ
ง่าย
เอาเลย
อยากกิน
เอาไป ความอยากไม่เคยปราณีใครเจมดใส่ซะ ไม่ยั้งเลยนั่น
ไม่อยาก
ได้ไหมลูกดูเขาตำพริกหนักแน่นไหมลูกเนี่ยต้องเจมดเนี่ย
เผ็ดแน่นอน
อย่าไปกินนะ
<laughs>
โอ้
อุ้ย
เป็นไรยุบน้ำ
แรงดีนะ
พอเขาทักนี่รัวใหญ่เลยอ่ะ
ใส่ใหญ่เลย
เถืองไปถึงบ้านยุทธเลย
สะเทือนทั้งบ้านอ่ะ เดี๋ยวน้ำพริกมีเมนูน้ำพริกก็ไข่เจียวทอดนะครับไข่เจียวแหนมของยุทธ
เยอะไป เว้ย ลงไปหมดเลย
ชูรสหรือเกลือวะน่ะ
เกลือมีเนี่ย
อนาคตผูกไว้เดี๋ยวยุทธไม่มีเมียมดไม่มีผัวเนี่ยพี่ก็จับคู่กันเลย ยุทธกลัวไหม
แฟนยุทธได้ยินนี่คือแบบโอ้ยร้องไห้ตายเลย
ไม่มีแฟนหรอก
ไม่มีแฟนมีแต่เมียโอ้ยไม่ใช่ขอโทษ
นั่นแหละ ใช่แล้วน้ำพริกมันเร็วจังวะเนี่ย พริกอะไรวะ โอ้
อะไร
พริกอะไรมันเร็วจังขนาดนะ
มันไม่ใช่พริกตรงไหนคะ
เอา งงไหมลูก หนูเคยทำพริกแบบนี้ป่ะ
ไม่เคย
ลองดูเพื่อจะติดใจลองกินแต่ไปกินเยอะนะเผ็ดมากเลย
อืม
เจ๊แซ่บ
แซ่บฉิกส่วน
อ่ะได้เวลาทอดอย่างเนี้ย
ยังครับ
มันต้องลีลาเยอะก่อน
ไม่บอกน้ำพริกตรงไหนเนี่ยที่ใส่กับมันก็คือยำปลากระป๋อง
อ๋อไม่เคยกินเนาะ
นี่
ไม่เคยกินเหรอนะพี่ปลากระป๋องอะ
กินจะไปจ่ายเยอะไหมนะ
ฮะ
ลงทุนให้มันไม่เคยเอาส่วนแบ่งมาให้มันอ่ะ
ว้าวปลากระป๋องมี4 ตัว
ไหว้ไหว้สาธุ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 
เฮ้ยนานๆจะได้เจอนะ4 ตัวเนี่ย
เอามาอีกกระป๋องหนึ่งจะได้มีแปดอ่ะ
เขาอยู่เป็นคู่
อืม
แต่ถ้ามี3 ตัวคนเล็กคู่
อืม
แต่เป็นก้างขวางคอ
ถึงเวลารับประทานนี่รู้สึกว่าพูดจาไอ พูดจานี่กำกวม ลีลาเยอะมากเนี่ย
ทีนี้ใส่จะค่อย
มันคือเมนูปลากระป๋องมันน้ำพริกตรงไหน
เออ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวมือสัตว์ตัวปลากระป๋องตัวออกบานนครนึ
พริกปลากระป๋อง
เนี่ยน้ำพริกปลากระป๋องอันเนี่ยไม่เคยกินเหรอเนี่ยเสร็จแล้วอ่ะ
สโตะ
เอออ่ะตั้งเลยหิว
อืม
อ่ะ
ใช่แน่นอน
ดูนี่
เนี่ยเสร็จแล้วอ่ะแค่เนี้ย
น้องเพ้งจะไปกินอะไรเผ็ดนะลูก <laughs> หูดับตำไม่นะ
เห็นแน่นอน
น่าจะนับเราเดินกันนึง
อ้าวตั้งกระทะเตรียมทอดไข่
เนี่ยเขาเป็นลูกมือกันเห็นไหม ปลากระป๋องฉัน ผักกาดแบบนี้เยอะ
ให้หลานสาวโชว์ความเป็นแม่ครัวหน่อยว่าเราก็เก่งนะเพียงนะ สิ่งที่นาต้าเคยสอนมาตั้งแต่เด็กดูใช้มาให้หมดวันนี้โชว์ให้รู้ว่านาต้าก็มีดี
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ใครสอน
<laughs> ใครสอน
โม้ไปเรื่อย
ดู อะไร
อย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่ง
อะไรอยู่คนนี้ให้มัน มึงนี่ <laughs> โทษทีลูก ให้มันบัวบางก็ดิทำไมต้องทำงั้นจะคนหรือว่าจะให้มันบานเนี่ย
จะให้มัน
ก็ให้มัน
น้ำมันไหล
น้ำใช
อ๋อ่ตายแล้วตาพูดพอโทษตาลืมตัว
เออ
รักษาไม่มานะ
ภาพลักษณ์
ความรัก
หมดกัน
หมดกันเลยสารักษามานานมากออกหมดเลยรู้เลยว่าไม่ได้รักหลานจริง
กลับได้
ยังมันยังไม่เดือดเลยตรงพักนึง ให้นาต้าโชว์นะลูก
โชว์ความโม้ไง
ใจเย็นใจเย็น
เออ
ถ้าเรื่องโม้เนี่ยหนูนับถือเลย
ใจเย็น ใจเย็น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 ไม่ใช่พี่มดเขา
แต่ถ้าเรื่องทำกับข้าวเนี่ยหนูขอบาย ไม่กล้า
จริง
รอก่อนลูกอีกสักพัก ดูตอนเป็นไม่เป็นดูตอนกลับไข่ นาน เป็นอยู่ไข่กวน
ได้อยู่ได้อยู่
ออมเล็ตออมเล็ต
เอาออมเล็ตออมเล็ตนาน
เดี๋ยวค่อยกลับอีกด้านอีกรอบนึงค่อยมันอันนั้น
อีกรอบหนึ่งได้อยู่ได้ เหลืองน่ากินไหม เกือบไหม้นะ
อืมเกือบไม่แล้ว
เพราะฟังน้าต้าเยอะไงน้าต้าบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งไงเมื่อกี้จะปิ้งตั้งแต่เมื่อกี้ละ
จริง
คือเรากลับทีเดียวเราไม่ต้องกลับบ่อยๆไงพี่เป็นพี่ว่ากลับ 4-5 รอบเรากลับแค่2 รอบเรากินได้ละ
จะเอาแบบความสวยงามหรือว่าเอาแบบกิน
มีพริกนะ
อร่อย
ทำไมไข่เจียวนี่ก็ต้องใส่พริกด้วยไม่เข้าใจเนี่ย
กินแบบอร่อย
เอาก็ใส่พริกไงเพื่อให้คนถามไง เฮ้ยก็เขาใส่แหนมเขาก็ต้องใส่พริก
กลับเลยเนาะ
เอาเลยลูก
ว้า
นานออมเล็ตเสียชื่อหมด
โอ๊ย
ออมเล็ต
โอ๊ย
ไม่
มันไหม้แล้วเนี่ย
โอ๊ยจะไม่ละ
ไปพอ
ว่าเอ๊ะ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 
ไฟแรงไฟแรงลูกไฟแรง
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาไฟออก
เอ๊ะเอ๊ะคนละ
ไข่กวนครับวันนี้มากินไข่กวนแน่
สงสารคนกินละ
แล้วไม่เป็นไรลูก สิ่งที่ถ่ายทอดมาหนูไม่จำเนี่ยถ้าเป็นหนูอยู่นาต้าตั้งแต่ทีแรกคือวันนี้คือหนูเก่งแล้วเนี่ย นั่น
นาต้าเคยทำด้วยเหรอพี่มด
ไม่เคยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้าไม่ทำให้หนูเห็นหรอก
เคยอย่างเดียวโม้
เคยแต่โม
ใช่
มา
ถ้าโม้อ่ะก็คือแบบ ก็น่าจะอันนั้นได้อยู่ มัน
ไฟมันแรงนิดนึง
ไม่ได้ละ
ได้อยู่นั่นแหละพอดีแหละ
อันนี้ได้อยู่กินได้อยู่เห็นไหมน่ากินอยู่
สุด กินได้ น้าไม่กินไข่แต่น้าจะกินแหนม
นี่
หอมพริกหอมอ่ะ
นี่ได้แล้ว
ตักขึ้นแล้ว จานใส่พริกเอา มันยากตรงไหนดูดิเก่งจังเลยหลานสาวนาต้านี่ เก่งมากๆดูดิโอ้โห
พี่มดเป็นคนตัก
ตัดด้วยไหม
อ่า
เอา
นี่เอาภาพเอาหน้าหน่อย
หน้าหน่อยหน้าหน่อยเอาตอนจบเราไม่เราเอาแค่ตอนจบพอตอนต้นให้เขาทำกัน <laughs> โอเค อ้าวกินข้าวครับ
เอา หอมแดงนิดนึงเอาให้
หมดลูกเสียดายของ
ว่าเปล่า
ไปตั้งโต๊ะกินข้าวเลย
อืม
น้องฟิงอ่ะจะปิดคลิปละมีอะไรบ้างไหนแนะนำคนดูหน่อย
มา อันนี้ผัดผักกูดที่เราไปหากับพี่มดมา
เรา
เดี๋ยวขี้กดละ
ขี้กดะนี่ผักขี้กดะ
แล้วก็
แล้วก็หมูสโตะ
มุสโต
ใช่ไหมหมูสโตะ
อย่าเด้อโต
หมูอะไรนะ
อย่าเด้อโต
ยาเดอโตะ
น้ำพริกปลากระป๋อง
พี่มดแล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียวอะไรท่ะ ปลากระยอปลากระยอ
ไข่เจียว ไข่เจียวอะไรนะ
ชาดิแขวะ แขวะชาดิ
แค่ชอดิแค่ชอดิ
แล้วก็อะไรอีก
ก็
หนอน
เพื่อตามฝัน
ดักแด้
ให้กลายเป็นจริง
เสียงอะไร แล้วแต่
ใช่ดักแด้
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหน
อ๋อเอาลืมไปเอาให้ยุบละ
ไม่มีใครรู้ว่าเรานั้นเหนื่อยมากมายเพียงใด
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือ
มีแค่ตัวเราที่พร้อมจะจ้ำและฟันฝ่าไป
ไส้ตันมีด้วย นะ
ใส่
ตราบ
ไป
ตันด้วย
ใดที่หายใจฉันพร้อม
กินดีฟ้าลูก
ประมาณนี้
จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง
ประมาณนี้นะ
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ลาคนดูหน่อย
แต่ฉันจะหยุดความฝันตรงนี้ไว้หนทางอีกยาวไกลแม้อาจจะดูเหมือนว่ามัน
ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วค่ะ
นะ
ไกลตา
ค่ะ
ขอบคุณพี่ๆไว้สิ
เวียดนามและลาวหรือแม้แต่กัมพูชา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณท่านประธานด้วยนะ
มากินหลายมื้อเลย
ได้พบ
มาใส่ท้องกันหน่อยมือเอากินลูกข้าวลูกเจ๊มาเขาใส่แล้วน่ะนั่น
อืม
กินเลยกินเลยลูกอ่ะผมกินข้าวก่อนนะครับ มากินข้าวเร็ว ไม่เอาอีกละ
กินฝีมือน้องฟริ้งเลยว่ะ
มากินไข่ทอดเลยผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเนี่ย <laughs> อย่าหัวเราะ เรื่องจริงเลย รู้เลยว่าเพิ่งทำครั้งแรกใช่ไหมลูก
ทำมาหลายครั้งแล้วโอ้โห
แต่ส่วนใหญ่ทำกินคนเดียวนะ
อืม
มา
ความสุขคือการเดินทาง